อันนี้อัดอยู่สินะ สวัสดีครับ ผมนาย Kontachart Sukluang วิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ 4 ปี ภาคเรียนที่ 1 รหัสนักศึกษา 6820057 จะมา Sim Middle Finger 2 นะครับ SolidWorks Add-in SolidWorks Simulation Premium Simulation New Study New Study Static เปลี่ยน Material เอาเป็น คาร์บอนไฟเบอร์มันไม่ได้เลยก็ อันแรก Apply Close ก็ Fix Geometry ตรงนี้ ติ๊กถูก External Load Force ตรงนี้ ลอง5หน่อยสิ Mesh เปิด Mesh ไฟล์ ติ๊กถูก รอสักครู่ กดรัน รอสักครู่ ยอดเลย Edit Definition To Scale Show Min Show Max แล้วก็ Model Mesh ติ๊กถูก แล้วก็ Displacement Edit Definition To Scale แล้วก็ Show Min Show Max แล้วก็ Setting เป็น Mesh ติ๊กถูก Save Edit Definition To Scale Show Min Show Max ก็ Mesh ติ๊กถูก ก็ประมาณนี้ ไหนขอดู Mass Property ที่อันนี้เป็น Matrix ก็ค่าก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ